ก็อันนี้ก็คืออายุความเพราะฉะนั้นการที่ จับกุมไม่ได้ก็ไม่สามารถฟ้องได้ซึ่งไม่เหมือนคดีแพ่งคดีแพ่งเนี้ยไม่ต้องจับกุมนะครับเพียงรู้ว่าคนนี้โกงแชร์เราคนนี้ โกงแชร์นี้อาจจะเป็นคดีอาญาก็ได้คดีแพ่งก็ได้หรือคนนี้ เป็นลูกหนี้แล้วถึง กำหนดชำระแล้วก็ไม่ชำระเรามีสัญญากู้ยืมอะไรแบบนี้ เราก็ฟ้องได้โดยรู้ชื่อที่อยู่ของเขาก็ให้ทนายความเขียนคำฟ้องได้โดยไม่ต้องไปจับกุมอะไรเขานะครับแต่คดีอาญาเนี้ย ต้องจับกุมได้จึงจะฟ้องได้ แล้วก็พนักงานอัยการนะครับ จะฟ้องคดีที่ไม่มีการสอบสวนไม่ได้นะครับ คดีที่พนักงานอัยการฟ้องต่อศาลเนี้ย จะต้องมีการสอบสวนโดยพนักงานสอบสวนต้องมีสำนวนคดีนะส่งไปให้อัยการเสมอนะครับถ้าไม่มีสำนวนคดีโดยพนักงานสอบสวนอัยการก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็คือในขั้นพนักงานสอบสวน เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ต้อง สามารถที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ ใน 48 ชั่วโมงก็คือ 2 วันนะครับ 2 วันนี้ต้องทำสำนวนคดี ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งฟ้องให้อัยการส่งฟ้องก็คืออัยการจะส่งฟ้องเนี้ย ต้องไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะต้องส่งฟ้องศาล แต่ถ้า คดีนะครับมันเป็นคดีที่ซับซ้อนเป็นคดีที่มีพยานหลักฐานเยอะแล้วก็ทำสำนวนคดียังไม่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะขอศาลเพื่อให้ขยายเวลาในการ สอบสวนคดีได้นะครับผม อันนี้สามารถขอได้ถึง7ครั้งนะขอศาลได้ถึง7ครั้งแล้วก็ครั้งละไม่เกิน12วัน นะครับ ไม่ใช่ขอครั้งละ12วัน12วันเลยนะครับก็ศาลเขาจะมีดุลพินิจในการที่จะอนุญาต นะครับว่าจะให้ถึง7ครั้งไหมจะให้ครั้งละ12วัน12วัน12 7ก็84 84กี่เดือนครับก็2เดือนเดือนหนึ่ง60วันนะครับเกือบ3เดือนนะครับ ถ้าให้เต็มแม็กนะครับทีนี้อันนี้ก็จะมีนะคดีที่ขอ ศาลเพื่อขอหมายฝากขังไว้แล้วก็ทำสำนวนคดีต่อเพราะว่ายังหามีดหาปืนหาพยานหลักฐานยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าบางทีก็ส่งไปที่อัยการอัยการก็บอกว่าให้สอบเพิ่มสอบตรงโน้นเพิ่มตรงนี้เพิ่มนะอัยการท่านก็จะพิจารณาสำนวนที่ส่งไป นะครับแต่การสอบการแสวงหาพยานหลักฐานนั้นเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนคือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะก็ต้องนำมาสอบเพิ่มนะสอบพยานปากโน้นปากนี้เพิ่มติดไว้ในสำนวนครับติดไว้ในสำนวนแต่พอไปถึงศาลเนี่ยส่วนใหญ่ศาลก็จะเรียกพยานที่อยู่ในสำนวนที่อัยการฟ้องเนี่ยมาสอบพยานในศาลอีกนะครับมาให้ปากคำต่อศาลอีกเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นเบื้องต้นของคดีอาญาเขาเรียกว่าเป็นหน้าด่านอินพุตเข้าไป ซึ่งมันจะทำให้คดีแพ้หรือชนะเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ครับนะอยู่ที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่จะทำสำนวนให้อ่อนให้แข็งนะครับหรือตรงไปตรงมาตามที่สืบข้อเท็จจริงจาก พยานหลักฐานต่างๆนะครับผม ทีนี้เมื่ออัยการ ดูแล้วว่าพยานหลักฐานนี้แน่นหนาแล้วก็จะมี ความเห็นสั่งฟ้องนะสั่งฟ้องต่อศาล ศาลก็จะ พิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับแต่ส่วนใหญ่ถ้าอัยการสั่งฟ้องเนี่ยศาลก็จะรับคดีไว้พิจารณา นะครับ ในช่วงอัยการนี้ถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับ อัยการก็มีดุลพินิจที่จะสั่งไม่ฟ้องคดีได้ ถ้าเห็นว่าพยานหลักฐานนั้น มันหาไม่ได้แม้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนกลับไป สืบพยานเพิ่มเติมแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะหาพยานหลักฐานชิ้นสำคัญได้อัยการก็ใช้ดุลพินิจสั่งไม่ฟ้องได้ถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องก็ถือว่าคดีนั้นถึงที่สุดที่พนักงานอัยการ ถ้าผู้ต้องหา ไม่ได้รับการประกันตัว นะถูกควบคุมตัวอยู่ก็ต้องปล่อยนะครับต้องปล่อยผู้ต้องหาถือว่าคดีถึงที่สุดที่พนักงานอัยการแล้ว อันนี้ก็มีคดีที่เป็นเคสนะที่พูดกันบ่อยๆก็คือ คดีของนายแพทย์วิสุทธ์นะที่ มีข้อหานะฆ่าภรรยาของตัวเองก็คือแพทย์หญิงภัสพรนะครับอัยการสั่งไม่ฟ้อง ที่อัยการสั่งไม่ฟ้องนั้น เป็นเพราะว่าขาดพยานหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับนั่นคือศพของผู้ตาย นะครับผม ตายนี้ต้องมีศพนะครับถ้าไม่มีศพเนี้ย มันก็ไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายนะครับ ก็จะมีการโต้แย้งว่าอาจจะยังไม่ตายนะแล้วก็ ผู้ต้องหาก็อาจจะไม่ได้กระทำความผิดนะเพราะว่า ศพมันอยู่ไหนล่ะตายมันต้องมีศพ คดีของคุณหมอวิสุทธ์เนี่ยก็คือแพทย์หญิงภัสธรเนี่ยถูกฆ่าหั่นศพ แล้วก็ทิ้งในบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงพยาบาล นะครับมันก็เลย ย่อย <laughs> ศพเนี้ยจะเหลือแต่กระดูกมันหาศพไม่เจอนะครับอันนี้ก็จะมองว่าอัยการ ใช้ดุลพินิจที่ไม่ชอบดุลพินิจที่ไม่ชอบก็ไม่เชิงนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันยังขาดศพใช่ไหมครับ มันไม่มีศพอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง ตอนนั้นคุณหมอวิสุทธ์เนี้ยท่านไม่ได้รับการประกันตัวก็เป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับเป็นคดีที่สะเทือนขวัญแล้วก็เหี้ยมโหดอะไรเนี้ยการฆ่า โดยทรมานนะครับ ก็ คดีก็ถึงที่สุดก็เลยต้องปล่อยนะ จริงๆมันจบแล้วนะครับคดีมันจบแล้วแต่ พ่อของคุณหมอวิสุทธ์เนี่ยซึ่งท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับท่านเห็นว่า บุตรสาวของท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะท่านเชื่อว่าไม่มีใครแน่นอนนะครับคนที่ฆ่าลูกท่านก็คือลูกเขยนี่แหละ ท่านก็ ฟ้องคดีเองไอ้นี้มันก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วมันจะจบนะมันเป็นเดดล็อกไม่ใช่นะครับ มันยังมีช่องระบายครับยังมีช่องทางที่ให้ผู้ต้องหาผู้ เสียหายครับให้ผู้เสียหายฟ้องเองทีนี้ผู้เสียหายท่านเสียชีวิตไปแล้วถูกไหมครับ นะคุณหมอเสียชีวิตไปแล้วนะบุพการีผู้เสียหายตามมาตรา456ใช่ไหมครับนะรู้สึกจะอยู่ในมาตรา5นะครับมาตรา5ก็คือในปวิอาญานะครับก็คือบุพการีเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีให้กับผู้สืบสันดานได้นะท่านก็เลยฟ้องแต่ทีนี้การฟ้องคดีที่ไม่ได้ผ่านพนักงานสอบสวนนะครับคือฟ้องเองต่อศาลเนี่ยมันก็มีกฎหมายบัญญัติว่าศาลจะต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องก่อน ไต่สวนมูลฟ้องหมายถึงว่าต้อง เอาสำนวนการฟ้องนะครับของผู้เสียหายเนี่ย มาพิจารณาโดยให้ผู้เสียหายเนี่ยเข้าให้ปากคำนะส่วนผู้ถูกฟ้องนั้นจะแต่งทนายมาหรือมาฟังก็ได้แต่ห้ามมาคัดค้านนะครับห้ามมาคัดค้าน นะการไต่สวน ผู้เสียหายหรือผู้ฟ้องนะครับ แล้วก็ศาลก็ถ้าศาลเห็นว่า มันมีมูลน่าจะเชื่อได้ว่าพยานหลักฐานก็แน่นหนาเนี่ย ศาลก็รับฟ้องได้ครับ ศาลก็รับฟ้องได้ถ้ารับฟ้องปุ๊บคดีมันก็จะรันไปเหมือนกับที่อัยการฟ้องนะครับคดีมันก็จะมีการพิจารณาในศาลต่อไป แต่ถ้าศาลไต่สวนมูลฟ้องแล้ว ศาลเห็นว่ามันไม่มีพยานหลักฐานที่เพียงพอศาลก็จะ ยกฟ้องครับ <laughs> ยกฟ้องตอนนี้จบแน่นอนนะครับจบแน่นอนไปต่ออะไรไม่ได้แล้วครับ นะก็ถือว่าต้องยอมรับสภาพนะครับยอมรับก็ถือว่ายุติธรรมนะครับ อันนี้คำว่ายุติธรรม ในกฎหมายที่เป็น legal หรือ positive นะครับ positivism หรือ positive law นะครับยุติธรรมก็คือยุติด้วยคำสั่งของศาลนะครับถือว่ายุติธรรมแล้ว